Hello, U-turn bridge and uh, railway bridge in the same area together once this is the U-turn bridge for the car and another one for the new track work and the last one is the old one for the old track work it is very long time make it for a long time I know how 20 years ago. โอเค let's speak Thailand. เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสะพานนี้เนี่ยเขามีดีเทลอย่างไรกันบ้างนะผมอยากให้ฟังเลยอือผโหสุดยอดมากๆเลยครับผมจะได้ฟังนะอ่ะงานเปลี่ยนสะพานเหล็ก TP ช่วงขนาดช่วง1นึคูณสิเมตรนะครับออกแบบโดย กองสำรวจสะพานศูนย์สะพานนะครับควบคุมงานโดยพนักงานเทคนิค6ดดำเนินงานโดยหอจกอัศะวะอังกูลนะครับงทอทอปอเลขที่44ทับ2546ทับ3คใช้ใจ่าย2 2ล้านบาทนะครับแล้วเสร็จเมื่อวันที่25ตุลาคมพศสอ,อ4 6 ผู้ผลิตคือหอจ้ก็อัศวะอังกูลนะครับพอสสองตรงนี้เขียน U20 อหมายความว่าไงไม่รู้นะโอเคนี่ก็คือดีเทลของสะพานนะครับนี่คือสะพานเหล็กตัวนี้นะไปไหนผมชอบสะพานอะไรไป็นสะพานผมก็ชอบหมด ยูเทิร์นบริดต์เนี่ยนะครับถ้าไปถนนหลวงมันก็คือสะพานเกือกมา้าทั่วไปน,นะครับมันไม่ได้ไม่ได้พิสดารอะไรเลยนะครับผมมองตรงมันก็แค่ยูเทิร์นนั่นเองนะวางไอกระเดอร์ทั้งหมด5ตัวนะหนะึ่งสเปรดเาไปดูดีกว่าผมชอบดูอะไรที่มันใกล้ๆอ,อ๋อมันเป็นยูกระเดอร์แบบฮาฟ มตัวนะตรงนี้เนี่ยผมเห็นนะที่จีราขอนแก่นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับสะพานเนี่ยนะครับสะพานรถไฟสร้างใหม่ก็มีเยอะแยะเลยใช้ระบบพ i c a t g ก r d e r เนี่ยนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ต้องทำเพิ่มโอ้โหใช้แพล้งขนาดใหญ่มหาศาลเลยนะแต่สะพานเก่ารู้สึกว่าจะเป็น สะพานเก่ารู้สึก่เป็นเหล็กนะสะพานใหม่เป็นคอนกรีตนะครับสะพานข้ามทางรถไฟอันใหม่เนี่ยเป็นคอนกรีตนะคอนกรีตส่วนสะพานข้ามรถไฟอันเก่าเอ้ยสถานีเออสะพานข้ามรถสะพานข้ามอันใหม่เนี่ยเป็นคอนกรีตส่วนสะพานข้ามอันเก่าเนี่ยเป็นเหล็กนะครับแล้วก็มียูเทิร์นบริดต์เนี่ยครับอยู่ตรงจุดนี้ด้วยเลยโอ้โหมีสารสะพานมันช่างเพอร์เฟกต์อะไรขนาดนี้นะ ยอเ,ยยมมเยนี่นี่คือสะพานนะครับที่เป็นสะพานนั่งเดิมของโครงการรถไฟไม่ใช่โครงการเป็นสะพานนั่งเดิมของรถไฟที่ขึ้นสู่ภาคเหนือนะครับตรงจุดนี้เลยถา่ายท่าแคมานิดนึงนะครับเลยถ่ายท่าแครนิดนึงนะครับจะมีสะพานแบบนี้ผ่านลำห้วยเล็กๆนะครับข้ามไปนะ แล้วก็พอเกิดรถไฟทางคู่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนจากโครงสร้างเหล็กนะครับไม่เอาละอาเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับสะพานโอเคไปครับ,รบสำรวจอีกนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นคอนกรีตนะครับโอ้โหมีความหนามากเลยเรียกว่ามีความหนาหนาหนา,หนา,ห,นาหนามากเลยแล้วก็ กนึ่ตันเลยนะครับความสูงน่าจะ1เมตรคูณเมตรนะครับวางไว้จํานวน4ตัวด้วยกันนะครับนี่ฮะวางอยู่บนวางอยู่บนอวัตเมนท์นะฮะพร้อมปีกครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นสะพานเหล็กนะครับด้านล่างนี่ก็เป็นลำบ้วยนะนี่ก็เป็นสะพานเหล็กวางอยู่บนบนอวัตเมตนท์เหมือนกันนะแต่เป็นจุดซัพพอร์ตสองจุดซ้ายกว่านะครับ สภาพรถไฟตรงนี้นะมีดักซิงมีบรซิงแบบฟูลเอ็กซ์ฟูลฟูลอะไรมันเต็ไมไปหมดนะครับวางแบบให้ล็อกให้เต็มที่ด้านล่างนี่มันอาจจะเป็นเทมโพลารี่ซัพพอร์ตบีมที่ไม่ได้หลือ้ออกนะหรือแถมไว้ให้นะครับตอนแรกก็คงมีการประกอบเ a อร์ c เค i ชั่นอยู่บนนี้เนี่ยพอเ a อร์ c เค i ชั่นใส่บนนัสนต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็คือปลดแล้วก็มาด้เอาออกนะครับดีเอาออกก็ไม่ได,ด้ยากอะไรครับผมโอเคนี่ก็คือสะพานรุ่นใหม่ตวัวใช้คอนกรีตเป็นหลักนะครับแล้วก็สะพานตัวเดิมที่เป็นเหล็กทั้งแท่งนะครับเดีกว่าคล้ายๆกับสะพานรถไฟโดยโดยธรรมชาติเลยทั่วไปนะครับเหมือนกับรถไฟข้ามแม่น้ําแควน,นะครับเหล็กล้วนๆน,นะครับผมอย่างที่กล่าวไปนะครับตรงนี้คือดีเทลนะครับดีเทล โอเคคำนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ผมชอบดูนะครับก็คือสะพานนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานอะไรก็ตามอะ่ะมันมีเสน่ห์อย่างไงไม่รู้ลนะเพราะว่าผมเองก็เริ่มสร้างสะพานมาตั้งแต่ต้ตตนนะในชีวิตการทำงานเนี่ยสะพานสร้างมาตลอดเลยถึงแม้ไม่ได้เป็นโปรเจกต์แมเนจเจอร์เป็นแค่ไซเอเนียร์แต่มันเหมือนกับเราฝั่งลากลงไปในจิตวิญญาณของการก่อสร้างสะพานนะครับ ผมไม่ชอบการบริหารแล้วผมชอบการปฏิบัติมากกว่ามันสนุกแล้วได้เห็นด้สิ่งที่เราทําเราทําจากมือของเรานะครับแล้วก็เมื่อทําเสร็จแล้วเราได้เห็นโปรดักได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสู่ประชาชนได้ใช้งานจริงนะครับทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเป็นสาธารณูปโภคเพื่อประชาชนนะครับ ก็เลยชอบนะถึงแม้ไม่มีโอกาสได้ทำหรอกแต่ก็ได้ทําอย่างอื่นนะสภาลหลายๆตัวที่ผมได้สร้างก็ถือว่าได้ทําให้รถยนต์ที่สัญจรไปมากันเยอะแยะแล้วละ่ะหรือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งใน to be a part of construction work o r the bridge construction that's what i want to say i love the bridge โอเคบางครั้งผมก็พูดภาษาอในะอีเดียดนิดหน่อยอไม่รู้เป็นไงอะ่ะโอเคแต่นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมันก้าวไปได้ไกลเพฟังอีเดียของผม ถ้าผมไม่อีเดียผมก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แลวผมก็ทางานต่างประเทศไม่ได้ผม,มนักพูดด้วยพูดจนบางทีคนไม่อยากฟังผมผมันก็ฟังผมไม่รู้เรื่องนะแต่ไม่เป็นไรหรอกผมก็หาคนที่ฟังผมรู้เรื่องถ้าผมได้เจอคนที่จูนในคลื่นนะถ้าเราเรียนสตรักเจอ y ดนมิ c เนี่ยสตรักสตรักเจอรัลเดนมินี่นะครับมันจะมีเขาเรียกว่า quency, ฟร e เ u นซี่ความถี่นะถ้าเราเจอค่าธรรมชาติที่ตรงกันน่ะ เราก็คงจะคุยกันรู้เรื่องนะแต่ถ้าคาบธรรมชาติไม่ตรงกันเนี่ยเรียกว่าสีไม่เสมอกันก็คุยกับคนไม่รู้เรื่องนะคนที่ชอบอะไรเหมือนกันกนะ็คือสีเสมอกันหรือว่าอาจจะมีคาบธรรมชาติที่เหมือนกันนะครับโอเคผมก็จบด้าน s t r u c t u r a l e n g i n e e r i n g ระดับ Master of Engineer มานะครับถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่ให้นะแต่สมองผมก็จบไปแล้วล่ะแล้วผมก็ได้จบเป็นคนแรกของรุ่นด้วยอย่างน้อยก็ภูมิใจเล็กๆนะ ทำประโยชน์ให้กับเพศชาติได้โอเคที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมาในคลิปนะพูดเฉยๆตอนนี้กําลังจะมีรถไฟข้ามสะพานตรงนี้เลยนะครับมันจะเป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะ 阿妈，他怕你呐。 แล้วนะครับขึ้นสู่ภาคเหนือสะพานตัวใหม่นะครับพื้นทางเดินเป็นพีแคสเลยนะครับพื้นทางเดินใช้พีแคสคอนกรีตเลยนะครับอืมเวิร์กเร็วทันใจนะครับเราพีแคสปึ๊บปุ๊บปึ๊บปึ๊บ,บส่วนตัวเดิมก็เป็นแบบคลาสสิกนะฮะแบบคลาสสิกเออเรียกว่าเป็น คารประกอบอะบิวอัพบีมนะก็จะมีตัวสติฟเฟนเนอร์ต่างตามระยะออกแบบนะโอเคอยังหลงไหลมันอยู่ดูนะครับระบบเคริร์ฟสวยผมชอบมากเลยนะผมชอบมากเลยตรงเนี้ย มันเคิร์ฟไปจากในมันสวยนะมันสวยนะมันแข็งแล้วทำให้มันเรียบอ่อนได้มันสวยนะฮะเป็นสเสน่ห์ของมันนะเหล็กเนี่ยเหล็กที่แข็งอะเราทำให้มันอ่อนช้อยสวยงามได้นะนี่ครับด้านในเนี่ยเขาทำเป็นเคิร์บสวยใช่ไห